หนึ่งมา
สวัสดีครับผมพี่น้องของฝ่ายสุขุสุขครับ พ้อกันอีกแล้วครับ
บาทหนึ่ง อันนี้เอาบน
กับจุจะฮาแลนด์ Channel หลังจากที่ห่างหายไปล้นเติบ
เอาบาทหนึ่งบ่
ย้อนว่าติดภารกิจเร่งด่วนครับผม
อืมก็ใช่
ก็เลยบ่ได้ลงคลิป
บาทหนึ่งกับล้านหนึ่ง
สักพักหนึ่ง
ล้านหนึ่งพอใจถอนเอา
ต้องขอโทษขออภัย
รอยสตางค์
ถ้าไม่เกี่ยวเท่าไรนี่เพิ่นเอาไว้
กับพี่กับน้องกับแฟนสุขุสุขคนนำเด้อครับเด้อ ต่อไปก็สิ
เขียนจุดจักเหลี่ยม
หลังจาก
น้ำเจ้ามาทำอีกนะ
เสร็จสิ้นเวียกกิจแล้วก็ ตั้งหน้าตั้งตาลงคลิปแล้วบัด ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจคือเก่าเด้อครับเด้อ
เขียนหาครูนำบ่
มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ
ไปคันหานี่
พามาเบิ่งเมือง
หา
พามาเบิ่ง
ขันมาเลย
ประเพณีฮีตเก่าของเดิมผู้เฒ่าเพิ่นพามาสอนขวัญ นี่แหละครับที่หาหายไปบ่ได้เฮ็ดคลิปก็นี่แหละ พอดีลูกชายเพิ่นไปเป็น เพิ่นไปมีเรื่องกับทางโค้งครับ พุ่นน่ะ
มีขันมีจานเนาะเอาแต่ที่บ่ใหญ่
มอเตอร์ไซค์ก็หมุนแอบแยบพุ่นล่ะ เฒ่าแก่เพิ่นก็เลยพามาสอนขวัญว่า
โอ้ยคือยังอ่ะ
เบิ่งเฮ็ดจั่งใดแหน่พี่น้องเบิ่งครับเบิ่ง
สาดทำไมเลย
ขาดก็บ่ได้เอามา
มาอยู่รถนี่อยู่นั่น
อืม
ก็แล้วก็แล้ว
นั่งดูนดอก เนี่ยมึงน้ำพี่หมอบเนี่ย โอ้ยนั่งแล้ว
มาขัน
ผู้เฒ่าผู้หนุ่มผู้ผู้หนุ่มผู้แพ้วเฮ็ดเป็นบูบู
เรียบร้อยส่งแล้ว เรียนหาน้ำบ่นี่ไหนเรียนบาทเรียนหา
อนาคตไปภายภาคหน้าเนาะผมคิดว่า
นี่เด้เงิน
เอาม้วนมามาเขามาน่ะ
สืบสานไว้เด้อผู้ใดเฮ็ดเป็นก็
วิ่งไปบ่
เอาไว้ข้างนี้
สวิงเอาไปทางนอก
สืบสานไว้นำแหน่
สอน
บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อเรื่องแบบนี้ครับผม
ไป
ไปว่า
ห่วยอันไข่น่ะมามาพี่มาพี่ไข่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นี่นะครับ
เอาไข่มาพี่
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ
แต่งขันห้า
พี่ไข่มาใส่ไข่
คะวะโตอะระหะ
เสื้อผ้าหน้าแพร
อันนี้แตนเงิน
เออ
ของอยู่ของกิน
ว่าหลานเด้อซื้อมันจังไรเลยยาย
ตามนี้แหละครับ
ซื้ออยู่แต่ผู้
เพิ่นพาเฮ็ดเอ้า
คุณน้ำพอมา
ภูมิจันเหลือง
นามสกุลนี่
อิหยังแน่นอนนี่เนาะยาย
นายยุทธภูมิจันเหลืองผู้ขาสิมาไทยมาถอนเอาเด้อเจ้าหวยเจ้าห้องเจ้าที่ภูมิสถาน เจ้าที่เจ้าทางเจ้าให้เจ้าหน้า
อ่านะ
ให้นำนาย นายยุทธภูมิบอก
ยุทธภูมิจันเหลือง
นายยุทธภูมิจันเหลืองมาส่งในบ้านผู้ขามาหับมาห้องเอาล่ะ ผู้ขามาไทยมาถอนเอาเงินร้อยหนึ่ง มีขันหามีผ้าหวาน หมากสีข้ามยาสีกอกผ้าหวานสีผ้า ไทยมาถอนอันนั้นไม่เจ้าธรณีสาธุ ให้มา เอาเรือบานของเทียนบายนี่
อันนี้
ดึงเอวขึ้นเต็น
เนี่ย
ดึงเอว
กูก็ไปจุดส้มไว้
เอ้ย
ยานคนเจ็บ
จะมึงชัวเนาะ
อันนี้เสือ คนนักกระโดดมันจะได้สะ อาแตน นี่จะได้เพิ่นสอนเราก็จะงอนใส่ตัวเจ้า อืม เพิ่นสอนเจ้าก็จะก็จะงอนใส่ มึงอย่ามาติงกูได้ อืม
เด้อกวนมายุทธภูมิจันเหลืองบ่
จันเหลือง ยุทธภูมิจันเหลือง
ไม่ไงมาเอาได้บานมาเด้
จันเหลือง สิดา
อกวนเอ้ยมาอยู่เงินอยู่ซ่านอยู่เหนืออยู่ขี้งมาเด้อกวนไปน้ำปีอย่างนี้น้ำเพิ่นเด้อบักละเอ้ย
มาอยู่เฮือนอยู่ซ่า
มาเด้อ ขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญมากินนี้เอ้ยมาเด้อเอามาโยนใส่ด้วยแตนมาเด้อ
แสนมากูลูกแม่ เอาแสนอยู่ใส่กูบ่ได้
ขวัญมาอยู่ตะพุ่มจันเหลืองเอ้ยเมื่อน้ำมันใหญ่ได้น้ำพ่อน้ำแม่น้ำมันใหญ่ได้โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
แตนแตน
มาแล้ว
มาแล้ว
แตน
มาแล้วมาแล้วครับเอาต้นต้นต้นอึ๊บมันสิลุกก็ได้
มาแล้วมาแล้ว อืม
อ่ามาแล้วมาแล้ว เอารถมา มัดได้บ่บานนี่มัดวันนี้ละ
ตำให้เสียเออ
กำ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 ดี ไปมา
มาดับเทียนมาเว้ย
มาบ้านเมืองงานเฮาบ้านบักลาเอ้ย
ฮะ
อืม
มันสิไหมยังอยู่บ่
โอ้ยดับดับเลย
บ่มีแนวใหม่ดอก
โอ้ยป้องกันความเกิดเหตุ
เอาหญ้าเหลืองเอาหญ้าเหลืองอยู่หญ้าเขียวอยู่บ่ใหม่
อืม นะอ่ะปิดซะลูกดับซะ
ขออนุญาต ขออนุญาตบัดคำนะครับเด้อดับเทียนหน่อย
บ่ยังสิล่ะเออไป ไหวเลย ไม่ไม่ไม่นั่นล่ะเอวเอาปลาขอนมาซะนะพร
เรียบร้อย สอนขวัญ
พระพรน่ะก็พ่ายพ่ายแล้วก็โป้งลงกับแกงสายกับตา
นี่แหละครับ
ใจหนึ่ง
<laughs> ลูกชายผมเด้อ
เด้อ
ลูกชายใหญ่
เออบัดนี้
ลูกชายหล้า
เหมือนเขียนเลยบอกว่า ลูกไปเป็นเขียนคนหนึ่ง
ลูกชายเดียว นี่ล่ะ
เกิด
มีผู้เดียวขอรอนี่ล่ะ
ที่ในเหม็นสาบที่ลูกขาที่มันลูกเอง
ใครอยู่ดอกคนบ่ได้
เศร้า
กระดูกบ่หัก บาดแหน่แต่ขา
ไข่ไข่
กับหัว
โลกา
โตนี่แหละครับผม
มีสิ่งดีเขามาในสิ่งดี
อืมแต่มันดับแนวจันเหลืองเนาะ <laughs>
สวัสดีครับ
ฝ่ายผู้เฮ็ดสั้นสั้นสั้น
บอกมันสั่น
ผูกไปข้างบ่
โอ้ทั้งสองหลานยังอยู่
อืมจังเกิง
อ่ายังเกิน
เด้อขวัญเอ้ยก็ถูกกระสุน
สอนแล้วแล้วก็
เนี่ย
เอามาผูกแขนให้เพิ่นจั่งซี้นะครับผม
ก็ขึ้นมาถูก
สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
คุ้มครอง
ขอบคุณหลายๆครับสำหรับสำหรับการติดตามรับชมจนฮอด
ไข่ ไข่
วินาทีนี้
อืม
เขายากัดซื้ออยู่ดอก
นี่ก็
ผูกเด้อสูบัดนี้
ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับเด้อ
อันนี้อ่ะ
สิพยายามหาสร้างสร้างสรรค์หาแนวดีๆม่วนๆมาให้ม่วนครับ ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ครับ
มาอยู่เหนืออยู่เที่ยงมันเนี่ยตกมกตกใจ
ความรู้ยังน้อยอยู่
เจ้า
ฝีมือยังบ่ทันแก่กล้าคือช่องอื่นเพิ่น
เขากินกัน
ก็ค่อยเฮ็ดไปครับผม จั่งใดก็ฝากช่องนำด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับทุกคนครับ พ้อกันใหม่ครับ